คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 แล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันทำให้เราได้มองถึงเรื่องของสถานพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ใกล้ตัวเราครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ปักธงนะครับว่าจะเป็นเป้าหมายเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์เพื่อชุมชนนั่นก็คือโรงพยาบาลนวเวชครับล่าสุดคือครบรอบการดำเนินงาน1ปีนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลนวเวชพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาคุณภาพการบริการการรักษาที่ดีขึ้นครับแล้วก็ก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนในราคาที่เหมาะสมด้วยครับ โรงพยาบาลนวเวชได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ1ปีครับหลังได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับที่หันมาใส่ใจสุขภาพเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปีนี้โรงพยาบาลยังคงเดินหน้าพัฒนาคุณภาพการบริการและการรักษาทางการแพทย์ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยพร้อมผลักดันการจัดตั้งศูนย์เมตาเวิร์ดหรือศูนย์มะเร็งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยมะเร็งในอนาคตครับนอกจากนี้นะครับทางโรงพยาบาลยังมีศูนย์เฉพาะทางในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีความสลับซับซ้อน อาทิศูนย์ผ่าตัดกระดูกสันหลังและกระดูกคอศูนย์โรคระบบสมองศูนย์โรคหัวใจและทรวงอกและศูนย์สุขภาพเด็กเป็นต้นครับ
เราจะเน้นเรื่องให้การบริการที่ดีขึ้นนะคะเราเปิดมา1ปีที่ผ่านมานี้เราก็ต้องขอบคุณคนในชุมชนที่อุตส่าห์ให้ความไว้วางใจเรานะคะทีนี้เนี่ยปีนี้เราก็คือมีความตั้งใจให้ พัฒนาบริการให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนั่นคือจุดประสงค์ของเรา
และในโอกาสครบรอบ1ปีนะครับของโรงพยาบาลนวเวชได้มีแพ็กเกจพิเศษครับเป็นแพ็กเกจตรวจสุขภาพพื้นฐานมอบส่วนลดสูงสุดกว่า 60% ครับซึ่งจะมีโปรแกรมในการตรวจเนี่ยนะครับตั้งแต่ 16 รายการไปจนถึง 44 รายการคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะซื้อแพ็กเกจผ่านทางช่องทางออนไลน์ของทางโรงพยาบาลได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้ 31 มีนาคมครับ